เฮ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไรเฮีย
อุ้ย อุ้ย
อร่อยไหมครับครู
อะไรวะ
บอกว่าจะมาสิบโมงวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่ถ่าย ตามกฎเงี้ยเหรอ
ทำไมเหมือนยังยังไม่ใช่ซื้อเลยวะบอกว่าให้อนุบาลซื้อก่อนแล้วเราค่อยซื้อ
อันนี้ลงอีกช่อง
แล้ว
อ่ะ
มัน มีร้านขายไก่ป๊อปอยู่ใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบเป็นกระดูกใช่ไหมกูจะซื้ออันนี้ไปแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันตรงนั้นเลย
อ่า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
เดินอ้อมแบบเลยเจอร้านไหนกูจะซื้อเองแหละอยากกินว่ะไม้ละห้าบาทเอง
ซื้อดี
ซื้อเลย สี่ไม้
กลับมาซื้ออะไร
กูยังไม่หิว
เฮ้ย
ไม่หิวก็อย่าเพิ่งซื้อ
บักซีแม่งหิวแล้วโคตรไวเลย
สักหน่อยก็ท้องแตกตายไอ้เหี้ย
อยากกินทุกร้านเลย
เสีย แนบเอาอะไรไหม
อืม
อยากกินหมาล่าไอ้คนแม่งเยอะสัตว์อ่ะ คนแม่งเยอะไอ้เหี้ยหมาล่า
จะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไหน เฮ้ย
โอ้โคตรน่ากินเลย ซื้อดิ
พูดแค่นี้ไม่ฟัง
อร่อยมากเลย
ว่าไม้ละห้าบาท
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเลยนี่
กูหนึ่งนิ้วกลางเลยเฮีย
เฮ้ย
พ่อมึงเนื้อหมูชิ้นเท่านี้ขายห้าบาท
ใจเย็น ใจเย็น
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่เลยอ่ะ
เออ
สุกี้ป่ะ
น้ำจิ้มไก่
ใส่ไหม น้ำแข็งใสไหม
ไหน แต่ว่าไปตามตามมาให้ก่อน
ห้า
ซื้ออะไรไปบ้างแล้วเนี่ยอร่อยไหม เท่มากวันนี้แม่งเท่มากเลย
เยี่ยมมากเลย
โลละกี่บาท
สิบบาทเนี่ย
เฮ้ย
ได้มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเจอน้องครั้งเดียว
ห้องเราปะ
คิวหน่อยสิ กี่บาท อย่างยี่สิบใช่ไหม
มาถ่ายเฉย
ถ่ายเฉยๆหรอก เออ คิวยี่สิบแปดโอ้ยอีกนานเลย
โอ้
คิวยี่สิบแปด
ยี่แปด เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย เติมซื้ออะไรวะ
ไม่ซื้ออะไรเหรอ
เอามาจากไหน
เด็กไงปะ
ไปไหน
ซื้อเดี๋ยวมันจะซื้อไหมล่ะ
ไม่อยู่ ไม่แข็งใส่แล้ว
อ๋อมากเลย
มึงมานั่งเฮียอะไรตรงนี้วะน่ะ
ไอเอลไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอลไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโคตรชิลเลย
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ฮ่าอยากโดนเย็ดตูดใช่ไหมล่ะคือน้องฟ้าแม่
นี่ผมเจอผมเจอคุณแม่แล้ว
ฮะ เฮ้ย น้ำอะไร หัวน้ำเปล่า เดี๋ยว น้ำไม่เย็น
มีเย็นอยู่
เตือนน้ำโค้งหมดยัง
หมดแล้ว
อืม
อร่อยอยู่อ่ะชิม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  ทำไมมึงอยู่ตรงนั้นวะ
ได้อยู่
น่ากินอยู่เด้ ต้องชิมแล้วอ่าได้กินล่าร้านเลยนี่ ไม่ล่ะ กินไม่ได้
ทำอะไรวะ
ซื้อของกินไงถามได้ ขอบคุณกับมันดิโอ้โห
สวยมากเลย
ด้วย
ยำมะม่วงไหม
ได้
ยำมะม่วงคนน้อยมากเลย
ให้หมดดิ ขึ้นหัวกู
เออ ไม่ต้องเกาด้วยนะ
คำใหญ่เกิน
เฮ้ย
เกินคือสมอง
ขึ้นขึ้นสมองเลย บอกว่าอย่าขึ้นสมองเลย
ต้องบุหรี่ก็ได้แล้วไอ้แดกเหี้ยเนี่ยคำเยอะๆขึ้นหัวป้าเมาแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ขอบคุณหมดแล้วทุกอย่างเลย
หมดเลยเหรอ
เออเอาลูกชิ้นก็ได้ ร้านร้านรุนแรงมากเลย ป้าสวยเนาะ
อืมอืม
ซีทำเหี้ยเหรอซื้อลูกชิ้นไง
ไม่กูรู้
ก็ ไม่ไม่จะเดินมาแล้วก็ถามว่าทำเหี้ยอะไรวะพี่ก็รู้รู้อยู่ว่ามาซื้อของกินอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าตอนเนี้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรอยู่
ก็ยืนรอของกินไง
ไม่ได้หมายถึงซื้อของกินหมายถึงเรื่องอยากหิวอะ
กินแบบพิสดารไหม
ไปดีกว่า
พี่ดูบอกคน
ฮะเฮ้ยเออบอกคุณนู้นบอกคอน
ดูบอกคน ทางไหนดี
เต็ม สับปลาไหมล่ะ
อ่ะได้ปะ
คนเยอะมากสิ
มึงมั่นใจนะว่ามึงจะไม่ซื้ออ่ะ รู้ว่าความมันก่อนที่มึงจะได้ซื้ออีกนะกูเห็นแบบฟาร์มอยู่ตรงห้องน้ำด้วย มันแรงมาก
บัตเตอร์ ชิบหายแล้วบัตเตอร์
ไก่ตลาดมาเยอะ
โอ้กูขอคำใหญ่ๆดิ มันแบบเสียบหลายๆชิ้นเลยอ่ะเอาแตงด้วยดิ
เดี๋ยวเอาแตงอยู่
เออ เอา หืมบึ้ม อืมโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ จะทำไรอ่ะ จะทำไร
ร้านไง
ร้านดีไหม
ฮะ
ร้านขายดีไหม
ก็ดีดี
เปิดมากี่ปีแล้ว
สามร้อยห้าสิบห้าปี
ขายดีขายดีนะช่วงนี้ ช่วงนี้โควิด
เปล่า กำลังดู โอ้
พอดีเลย ขนมปังห้า
คนเริ่มซาแล้วนี่หว่า
เริ่มหมดแล้วไง ขนมเทียนห้าบาท น่ารักมากเลย ตลาดน้อยคอยรักใครมันรีบมาซื้อไม่ถ่ายถ่ายถ่ายให้หน่อยเลย
ฮะ
อยากซูมเข้าไปอ่ะตรงชื่อร้านตรงนั้นอ่ะ ซูมเข้าไปตรงชื่อร้านอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตลาดตลาดน้อยคอยรักใครมักรีบมาซื้อ
เฮ้ย
มือ
เอาทางไหนบอก ยังไม่มีคนสั่งเลยลูกเอาได้หมดเลยค่ะ หมูพันเบคอนมาใหม่เด้อ
โอ้
หมูพันเบคอนก็มาใหม่ ลูกชิ้นปลา
เหลือสิบบาท
ใหม่มาก
แม่เนี่ยเอาปะ
อันนี้เนาะ
เออ
ขอตังค์ ไม่ตังค์หมดแล้วเหรอ
โอ้
เจ๊อันใหม่ก็ได้หมดเลยลูก
มาเต็มเลย
ทำไมกูรู้สึกว่าไอ้หมูพันเบคอนมันดูอนาถจังวะ
อาหนากับเพื่อนเลย สีเหมือนไม่สุกด้วย
อันนี้จริง อืมเฮ้ย อืม อืม อืม
อร่อยอร่อย ไม่
ไม่เอา
อร่อย
อะไร อร่อยไม่กินเหรอ
ไม่ เอาเถอะอร่อยอร่อย เอาไปให้แม่กิน
อุ้ย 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 อุ้ย
สูงปะเข้าห้อง
เฮ้ย
ใจเย็นทิวใจเย็นทิวใจเย็น
ใจเย็น อืมเอามา
อะไรคืออะไร
ขนมเทียน
ขนมเทียนขนมเทียน
ยังไม่ใจดีอ่ะ
ถ้าเปิดมาให้เป็นเทียนเหรอ
อุ้ย ฟาร์มกินโชว์หน่อย
ไม่เว้ย เอ้ยตกกูสิบุ
ใจเย็น อุ้ย
โอ้ทำกันอ่ะ
ให้กูพาไปเหรอ่ะ
อ่ะ
อะไรวะ โอ้ อุ้ย
ทำอะไรขายหรอ
อ่ะชิมชิมค่ะ สตรอเบอรี่นะคะชิมค่ะ
ก็ชิมชิม สตรอเบอรี่
คาร์ปี้คาร์ปี้
อาซาเลอปี้ไปแล้ว
ชิมค่ะ
อุ้ย
แปลมาคืนด้วย กินหมูไหม หน้าตาเป็นคนอิสลามเลย เหี้ย
เชี่ย
โอ้เราพี่ผมกินแต่หนาพี่
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเป็นคนอิสลาม
อุ้ย
พระอัลเลอฮ์ทรงมีโปรด เลิกเลย คอนเทนต์ไหม คอนเทนต์อะไร กูไม่ได้เอาเงินมาด้วย อ่า ก็ได้คอนเทนต์แล้วคอนเทนต์ด้วยแหละบ้ากาพ่อ ไม่โง่ชิบหายเลย
ใจใจเย็น อุ้ย อุ้ย
บัตติถ่ายเลย ต้องบอกอย่างนี้นะบอกขึ้นมา ครับผม ขึ้นมาเลยก่อน
ถ่ายคลิปแล้วมึงส่งมาให้กู กูมึงสั่งไว้ไม่ใช่เหรอ ก็เนี่ยแหละที่มึงถ่ายอยู่เนี่ย
เออ ถ่ายวอล์กอะนะ ใช่
ถ่ายตลาดนั่นแหละ
เอาเลย กูเจออองลีรอบที่แปดสิบแปดแล้ว
กูอยากรู้อ่ะ เขาเขาต้องจัดตลาดด้วย
เขาจัดเพื่ออะไรวะ
เออกูอยากรู้
ให้เด็กให้เด็กอ่าฝึกขายของครับเปล่า
เด็กป สี่ขายอะไรแทบไม่ได้เลยตรงนั้น ขายน่ารักมากเลยไอ้พวกแอปเปิลพวกอะไรพวกเนี้ย แอปเปิลลูกละสิบบาทโคตรใหญ่อ่ะ กัดคำนึงแม่งเกือบครึ่งลูกไอ้นี่อ่ะรู้ว่าแอปเปิลแม่งมันเล็กหรือว่าปากมันใหญ่วะ
โคตรวอล์กเลยไอ้เหี้ยอุ้ย ผมลิขิตรอบรอบที่แปด
ชุด เอ่อแปดสิบเก้า ยังไม่เลิกเลย
อุ้ย อุ้ย
ครับดีว่าองค์ น้องตึงเกิน เอออังลีก็หล่อซะด้วย ก็หล่อ
อุ้ย
ช่วงนี้เสพเยอะ อาจจะอ้อนแค่นี้
ขายเหี้ยไรประโยชน์หรอมานี่เลย
เข้าใจไม่ได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ต่อเลย
นี่กูชาร์จไว้นะ เดี๋ยวกูรู้อยู่ว่าว่าหลอก
ถอดเหรอ ไม่ถอด ตามเปล่า
มึงสั่งเหี้ย
ไม่เอาไหน
อือเฮ้ยพัตเตอร์วิ่งมา หนูนิ่งยังวะ วันจันทร์หยุดเลย โอ้ ที่ โอ้กัน
กูถ่ายเลย
อืม
ถ่ายอยู่แล้วนี่
อืม ออนไปกับกูไหม
เหี้ยเอ้ย
เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืม มึงล้างเหี้ยอะไรนะหนาว
ว่าบอกให้ล้าง กินนี่คำหนึ่ง
ไม่จริงอ่ะกูจะดึกลงไปมึงลองกินแล้วก็ทำ แล้วก็อืมอร่อยดิ
มึงไม่เอาหัวมันไหม มึงเอาหัวมันไหม
มา อุ้ย
D J come like Georgie Porgy, kiss the girls and make them cry. 'Cause tonight I'm making all the pretty girls go wild and ball and rum pum.
Dibby dibby ever in style. So them a come, so them a come, them a come, them a come. So them a come with the bumping sound. So them a come with the bumping sound. So them a come. So all you see what the girl them a wear. I see them in the dance, I just muggling gear. They move like the right all around like them no care. Oh Lord have mercy, me have to get so near. Look out, you know me one, you know me have to gone clear. Them a no get so true like them can't stop steer. So I don't make up, make me can't come here. Even though her body look like she pull up her ear.
พาพากินขนมเทียนอุ้ยใจเย็น